สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เนวิลเดือดจัดนะครับคุณทำแบบนั้นไม่ได้จวกลุคชอเดินเอื่อยเฉอยคาบ้านหลังแมนยูพ่ายคารังแบบเหลือเชื่อ10 คน โอ้ย สีมายางเหล่นเดินเอื่อยเฉอยยังโอ้ยเนาะถ้ามึงไม่อยากเตะมึงก็หนีไปอหย่างเดียวนี้บักลูกซ้อ เส้นทางไร้พ่ายนะของแมนยูต้องสะดุดลงอย่างน่าตกใจนะครับปีศาจแดงเปิดบ้านพ่ายกับเอเวอร์ตัน 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งที่คู่แข่งเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนตั้งแต่เนิ่นๆจากจังหวะที่อาริซากานาเกถูกไล่ออก ท่ามกลางความอับอายในการเจาะแนวรับที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าไม่ได้ สิ่งที่จุดชนวนความเดือดดาลให้กับตำนานสโมสรอย่างแกรี่ เนวิลคือฟอร์มการเล่นของฟูลแบ็กซ้าย ลุคชอที่ถูกจวกอย่างหนักว่าเป็นต้นเหตุแห่งความเฉยชา เนวิลชี้เป้าทำไมต้องเป็นลุคชอขณะที่ ทีมของโรเบน อโมริมพยายามเดิมเกมบุกเพื่อทวงประตูคืนโดยเฉพาะในช่วงที่ได้เปรียบผู้เล่น แกรี่ เนวิลในฐานะ commentator ของสกายสปอร์ตได้แสดงความไม่พอใจสุดขีดต่อสิ่งที่เขาเห็นจากชอในตำแหน่งกองหลังฝั่งซ้ายภายใต้ระบบ 3-4-3 เนวิลพุ่งเป้าไปที่ความเฉยชาและความไม่กระตือรือร้นในการเติมเกมรุกของฟูลแบ็กรายนี้อย่างชัดเจนชอกำลังเดินเอื่อยเฉอยไปข้างหน้ามันกวนใจผมมา 20 นาทีแล้วและตอนนี้ผมก็ต้องพูดออกมา เขากำลังเดินเอื่อยๆดูเขาสิคุณทำแบบนั้นไม่ได้ มันเป็นการเสียเวลาอย่างแท้จริงเลยนะ มันไม่สามารถหลอกใครได้หรอก การเคลื่อนที่ที่ขาดชีวิตชีวาของชอสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับเสียงเชียร์ของแฟนบอลในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่พยายามตะโกนร้องเพลง Attack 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 ดังลั่นสนั่นซึ่งสะท้อนความต้องการให้ผู้เล่นเดินหน้าบุกอย่างเต็มที่แทคติกของอมริมคือแพ้รับบาปหรือไม่แม้ชอในวัย 30 ปีจะมีเกมที่น่าผิดหวังแต่ก็มีข้อถกเถียงว่าตำแหน่งของเขาอาจเป็นผลพวงโดยตรงจากระบบการเล่นที่โรเบน อโมริมยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นมาตลอด 1 ปีเต็มของการคุมทีม อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่ทีมตามหลังและมีผู้เล่นมากกว่าการยึดมั่นในแทคติก 3-4-2-1 และไร้ความไม่กล้าเสี่ยงในการเล่นเกมรุกของผู้เล่นบางคนได้ทำให้ปีศาจแดงต้องพบกับความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังคาบ้าน การพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เส้นทางไร้พ่ายต้องหยุดชะงักลงเท่านั้นแต่ยังเป็นการเผยให้เห็นถึงปัญหาความกระหายในการเล่นเกมรุกของผู้เล่นบางรายซึ่งถูกแกรี่ เนวิลจกยับว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับผู้เล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เฮ้ยบ่อยากเตะมันก็ย้ายซะบักลูกซ้อเอ่ยโอ้ย เล่นเอื่อยเฉยยังเป็นหอดตัวจริงเดี๋ยวก็ถือแย่งตำแหน่งเสียดอก แมนยูคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงแข้งไร้ประโยชน์นัดพ่ายเอเวอร์ตันมีตัวแทนชัดเจนแต่อมริมกลับไม่ใช้งาน แมนยูช็อกโลกนะครับพ่าย10 คนต่อเอเวอร์ตันแข้งไร้ประโยชน์มีตัวแทนแล้วทำไมอมริมยังดื้อใช้ การเดินทางอันสวยงามของแมนยูที่ไร้พ่ายมา5 นัดต้องร่วงหล่นสู่พื้นอย่างแรงโดยการพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย 1-0 ต่อเอเวอร์ตันซึ่งต้องเล่นด้วยผู้เล่น10 คนเกือบ70 นาทีความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบาดแผลใหญ่ในแผนการของรูเบน อมริมทันทีเมื่อเขาถูกตั้งคำถามว่าดื้อรั้นเกินไปหรือไม่ที่ยังคงใช้งานผู้เล่นที่ถูกแกรี่ เนวิลวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเสียเวลาทั้งที่มีเพชรเม็ดงามรอวันเจรนายอยู่ข้างสนามนะครับรูเบน อมริมเห็นอะไรในลุคชอ ในวันที่ทีมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเกือบทุกคนแต่สปอตไลท์ที่เจิดจ้าที่สุดกลับส่องไปที่ลุคชอเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายที่รับความไว้วางใจให้ลงเล่นต่อเนื่องอย่างน่าเหลือเชื่อ เนวิลทนไม่ไหวตลอดเกมแกรี่ เนวิลตำนานสโมสรออกมาตำหนิลุคชอซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยชี้ไปที่การขาดความพยายามและความกระตือรือร้นในการวิ่งซึ่งส่งผลให้แมนยูฝั่งซ้ายกลายเป็นพื้นที่ที่ไร้พิษสงที่สุด จากตัวเลือกแรกสู่ตัวเลือกเดียวแม้จะทำผลงานได้ย่ำแย่อมริมกลับปฏิเสธที่จะหมุนเวียนผู้เล่นทำให้ลุคชอได้ลงเล่นครบ90 นาทีอย่างน่าเหลือเชื่อนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาตกเป็นเป้าของการวิจารณ์ในกันนี้การตัดสินใจของอมริมถูกโจมตีหนักเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่น่าให้อภัยเลยหากเขามีตัวแทนที่พร้อมและเปล่งประกายรออยู่ เพชรที่ถูกลืมเฮเว่นคงสงสัยว่าทำอะไรผิดไปขณะที่ลุคชอลอยนวลทำงานผิดหวังชื่อของเฮเดนเฮเว่นประกันหลังดาวรุ่งถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นคำตอบที่อมริมเมินเฉย เฮเว่นเคยพิสูจน์ตัวเองแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วว่ามีคุณภาพระดับทีมชุดใหญ่ด้วยสไตล์การเล่นที่คล่องแคล่วเข้าปะทะอย่างดุดันและเป็นเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายที่สมบูรณ์แบบ ความย้อนแย้งที่แท้จริงอมริมเคยย้ำว่าการลงเล่นต้องได้มาด้วยผลงานแต่การยึดติดกับผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างลุคชอ ดาโล อูเกเต และบูโน่ เฟอร์นันด์สกำลังทำให้แฟนบอลตั้งคำถามว่าหากการลงเล่นได้มาด้วยผลงานจริงๆทำไมผู้เล่นเหล่านี้ถึงยังได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง บทสรุปคือความพ่ายแพ้ ต่อ 10 คนของเอเวอร์ตันไม่เพียงแต่ฉุดแมนยูคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงแต่ยังตอกย้ำว่าอมริมกำลังตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดด้วยการปฏิเสธที่ให้โอกาสดาวรุ่งอย่างเฮเว่น ทั้งที่ลุคชอทำงานต่ำกว่ามาตรฐาน คุณคิดว่าอมริมควรกล้า drop ลุคชอเพื่อให้เฮเว่นพิสูจน์ตัวเองได้แล้วหรือไม่ อมริมติงลูกทีมแมนยูต้องเล่นให้ดีกว่านี้หลังพ่ายเอเวอร์ตันขาบาด รูเบน อมริมให้โค้ชแมนยูนะครับออกโรงติงลูกทีมว่าควรที่จะเล่น ได้ดีกว่านี้ในเกมที่พ่ายเอเวอร์ตัน 1-0 แมนยูเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันทั้งที่เหลือผู้เล่นแค่10 คน 1-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน โดยแมตช์นี้ทีมเยือนนะครับได้ประตูชัยจาก เคนเนส เดบริฮอลในนาทีที่ 29 จากผลงานที่เกิดขึ้นและผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นทั้งปีแสดงหยุดอยู่แค่ 18 แต้มจาก 12 นัด อยู่ในอันดับ ที่ 10 ตารางคะแนนเช่นเดิม ส่วนทัฟฟี่สีเงินเอเวอร์ตันมีเพิ่มไปเป็น 10 คะแนนจาก 12 คะแนน ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนน หลังจบเกมอาริมที่คุมทีมแมนยูครบ 1 ปี ในแมตช์ที่ผ่านมาก็ออกลงติงลูกทีมว่า พวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่า ด้วยทั้งการมีผู้เล่น 11 คนและ 10 คนด้วย ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เล่นด้วยความเข้มข้นเท่าที่ควร เขาสมควรได้รับชัยชนะ ทีมอื่นช่วยเราจากการโดนไล่ออก เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ ในทุกจังหวะ พวกเขามีผู้เล่น 10 คน ก็ให้ไล่พวกเขาไปในพื้นที่สุดท้าย เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ รู้สึกเหมือนผลงานถอยหลังลงคลองไหม ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิธีที่เราเล่นเกม ลืมเรื่องผลการแข่งขันไปเลย ผลการแข่งขันมันแย่มาก แต่ผมกังวลกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างเกมมากกว่า ทุกคนควรเล่นให้ดีขึ้นในวันนี้ เรามีการฝึกซ้อมพรุ่งนี้ แล้วเราจะจัดการกับมัน สิ่งที่เกิดขึ้น เฮ้ย หน้าที่มึงเห็นอย่างละบักอมริมมึงก็กระตุ้นดิล่ะ กูบอกให้มึงกระตุ้นกระตุ้นห้องมันดังๆบักใดบ่แลนก็ห้องมันดังๆห้องให้มันแลนบอกลูกช่อบ่แลนก็ห้องด่ามันโหลด มันเป็นลูกน้องมึงตัว หรือมึงสิถืออะไรออกก่อนบ่หรือว่าจังใด นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะ รอบแรงของวันที่ 25 พฤศจิกายน